พระคาถาพญาเสือตะปบทรัพย์ พระคาถาพญาเสือตะปบทรัพย์บทนี้ท่านว่าเป็นสุดยอดพระคาถาแห่งโภคทรัพย์และอำนาจบารมี เสือออกหากินคล่องตัวไม่มีฝืดเคืองเรื่องอาหาร โภคทรัพย์เด่นอำนาจและเมตตามหานิยม คาถาเสือตะปบทรัพย์บทนี้ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ กุรุสุกุ ลุสุกุกุ สุกุกุลุ กุกุลุสุ นะมะพะทะโสมาเรสะ